สวัสดีจ้าพี่น้อง กุ้งจากอันช่องแช่แข็งเอามาล้างน้ำ กำลังจะคั่วกุ้งก่อนมื้อนี้เฮ็ดหยัง วุ้นเส้นต้มผิดแต่มื้อกินนั่นก็จะกินข้าวปุ้นผัดไปดันตำไปต้มเอาวุ้นเส้น แบ่งมาเฮ็ดเป็นชาบูโอ้ยหมาล่าไปรอบนึงแล้วเนาะค่ะ ก็เลยสิมาผัดไข่วุ้นเส้นง่ายๆให้พ่อใหญ่ คั่วกุ้งก่อนค่ะ เฮ็ดเมนูของเหลือนั่นแหละ ผักมื้อนี้เป็น มีต้นหอมกับ เขาเอิ้นหยังนะผักกาดขาวแต่ว่าผักกาดขาวอันนี้มันเป็นผักกาดสีม่วงค่ะ แม่น้อยเพิ่งเห็นนะคะผักกาดขาวสีม่วง เดี๋ยวสิมาหั่นใส่ล้างไว้แล้วเรียบร้อย ผัดหน่อยๆบ่ใส่ไข่เพราะว่า กุ้งมันหลายแล้ว เดี๋ยวรอกุ้งสุกๆก่อนค่ะ น้ำใกล้สิหมดแล้วค่ะแม่น้อยก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ วันนี้เราก็จะใช้ซอสผัดไทยกระปุกเก่านะคะเหลืออยู่ประมาณครึ่งกระปุก กับข้าวแลงสองเฒ่า กินง่ายๆ ใส่วุ้นเส้นลงไป วุ้นเส้นลวกแล้วก็แช่ช่องอันตู้เย็นไว้บ่ได้ใส่ช่องแช่แข็งเด้ กะว่าให้เพิ่นกินคาบเดียว ประมาณส่ำนี้ก็พอ แม่น้อยก็สิกินคือกันค่ะแต่ว่าแม่น้อยสิ เฮ็ดเป็นนั่นต้มวุ้นเส้นใส่หมูสามชั้นใส่ผัก ปรุงเครื่องกินนะ ผัดวุ้นเส้นให้มัน นิ่มก่อน คันผัดหลายมันก็จะเหลือ อันนี้วุ้นเส้นเวียดนามเด้อพี่น้อง เป็นของเวียดนามแม่น้อยลองเอามาเบิ่งมันเป็นถุงคล้ายๆถุงข้าวปุ้นนะคะ คล้ายๆถุงข้าวปุ้นแห้งแซ่บดี เหนียวเด้งดีค่ะเหนียวแล้วมันก็เป็นกึบๆนำมันบ่เละ มักตรงที่ว่ามันบ่เละ หน่อยไปบ่สำหรับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เพิ่นกินอาหารคาบเดียวได้พี่น้องยามเช้าก็กินขนมปัง2แผ่นกับไข่2ฟองก็คือจบเบิดมื้อก็บ่กินหยัง เพิ่นกินอาหารหลักก็คืออาหารแลงค่ะ เพิ่มให้เพิ่นอีกหน่อยนึงเนาะ ล้างมือก่อน ผัดเส้นให้มันนิ่มก่อน เดี๋ยวแม่น้อยก็จะใส่ผักลงไป ใส่น้ำซอสทีหลังนะคะ หรือสิใส่น้ำซอสก่อนบ่ เปิดน้ำซอสก่อน ซอสผัดไทยสำเร็จ ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้พี่น้อง รสชาติเขาได้เลยนะ บ่ต้องปรุงเพิ่ม แต่มันก็มีหลายยี่ห้อเนาะ อันนี้ยี่ห้อของตาไทย ตาไทยอารีเนาะ ผัดไปอีกเทื่อนึงอยู่ค่ะ มันจะรีไฟลง แล้วไฟมันแห้งไป ตักผักใส่ ก็สิบ่ใส่หมดให้เพิ่นดอก เพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยปานใดกับผัก เดี๋ยวแม่น้อยจะเอามาใส่ในต้มของแม่น้อยแทน ส่ำนี้ก็น่าจะอิ่ม เดี๋ยวเราก็ใส่ต้นหอมลงไปก็น่ากิน จากนั้นก็จะต้มวุ้นเส้นใส่หมูสามชั้น เมนูของแม่น้อย กินให้มันเบิดนะคะ เสียดาย เพราะว่ามันนานแล้ว มันอาทิตย์กว่าแล้ว หาต้นหอมก่อน ล้างก่อนจ้า เสียบน้ำไว้มันเกิดอีก เรียบร้อย ชิมก่อนว่าขาดเหลือหยังบ่ หรือว่ามันอ่อนซอสเนาะ ถ้ามันอ่อนซอสเราก็จะได้เติมซอสลงไป สำหรับแม่น้อยโอเคแล้ว แต่สำหรับพ่อใหญ่น่ะ ลาวกินเค็ม เติมซอส ปรุงรสลงไปอีกหน่อยนึง เพิ่นกินเค็ม เผลอๆ เพิ่นสิเติมเกลืออีกเด้พี่น้อง เรียบร้อย ใส่จานไว้ให้เพิ่น แม่น้อยก็จะเท เสร็จแล้วของพ่อใหญ่ ง่ายๆ ของแม่น้อยก็เติมน้ำลงไปเลย บ่เฮ็ดให้ยุ่งยาก เปิดไฟขึ้นให้มันแรงๆ แม่น้อยนะกินของพวกฮ้อนๆ พวกก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บ แล้วก็จะเป็นอีหยังอะ มาม่าที่แม่น้อยกินน่ะ กินง่ายแน่ บ่ซั่นก็มื้อนั้นลองหุงข้าวเหนียวพี่น้อง ป๊าด ยำไปทรมานไป ทรมานเจ้าของ เฮ็ดให้เห็นเลยนี่ว่ากินแบบนี้อีหลี แค่นี้ ปิดน้ำผัดไทยใส่ตู้เย็นไว้ก่อน ปรุงกะใส่หยังนะ สิใส่ให้เบิ่งเด้อ ผงนัว ผงปรุงน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูป ผงแห้ง ง่ายๆ น้ำซอสอากง พริกผัดอากงค่ะ อันนี้ในผงก๋วยเตี๋ยวมันก็นัวอยู่แล้วนะคะ ซอสปรุงรส น้ำส้มสายชู แม่น้อยกินเปรี้ยวค่ะ ใส่เส้นที่เหลือลงไปเลย ทัพพีบ่เป็นใจเด้อพี่น้อง ทัพพีมันดันบ่แข็ง แบ่งให้มันออกจากกัน ง่ายเกินง่ายโพดบ่พี่น้อง <laughs> กินแบบเป็นน้ำซุปผัดไข่แน่ กินง่ายแน่เนาะ ผักเหลือจากของพ่อใหญ่เด้นี่ เอามาใส่ต่อ ผัดเพิ่มอีก เดี๋ยวล้างก่อน อีกจักสองก้าน มันจะเคยเห็นกะหล่ำสี กะหล่ำเพิ่นว่าผักกาดสีม่วงมันว่า ผักกาดม่วง เติมหอมค่ะ เสียบน้ำให้มันเกิดต่อค่ะ เสียบอยู่แถวอ่างล้างจานนี่แหละจ้า เปลี่ยนน้ำก่อนของเก่า เปิดน้ำใหม่ใส่ผัก กินหมุนเวียนพี่น้อง ผักก็ได้ เฮาเสียบน้ำเฮาก็ได้กินหลายเทื่ออยู่เด้ แก้ขัดได้ ยามเฮาบ่มีผักเนาะ ง่ายๆ สองเทื่อพอได้นี่ บ่แม่นเทื่อเดียว เผลอๆ กินมื้ออื่นเช้าก่อนไปอบรมนำ เติมแค่น้ำมื้ออื่นเช้า เพราะว่าเส้นพวกนี้มันดีอย่างหนึ่งค่ะ มันบ่เละแล้วมันก็บ่อืด เออ แม่น้อยชอบตรงนี้ เคยเฮ็ดทิ้งค้างคืนไว้มาอุ่นกินยังแซ่บคือเก่าอยู่ แซ่บ บ่ต้องใส่น้ำตาลเลยค่ะ เติมน้ำอีกก่อน มันหน่อยโพด รสชาติแบบโอเคเลย แค่เติมน้ำก็พอ เสียดายผักที่โยนลงไป เรียบร้อย เทใส่ถ้วย อาหารแม่ไหย่น้อยเสร็จแล้ว เทใส่ถ้วยไว้เลย กินบ่หมดก็อุ่นเอาในไมโครเวฟค่ะ เติมแต่น้ำ ปิดไฟ เอามาดูกันพี่น้อง อาหารแม่น้อยนะ ง่ายคักง่ายแน่บ่ อันนี้ของพ่อใหญ่จ้ะ อันนี้ของแม่ใหญ่ เพิ่นบ่กินเวลานี้ดอกพ่อใหญ่น่ะ เพิ่นยังกินอีกเป็นชั่วโมงกว่าเพิ่นสิกินข้าว แม่น้อยเฮ็ดไว้ให้เพิ่นใส่จานไว้แล้วก็เดี๋ยวเพิ่นสิกิน เพิ่นก็สิอุ่นเนาะ เพราะเพิ่นสิกินประมาณ 6 โมง 6 โมงกว่าค่ะ แม่น้อยกินแต่เว็น ช่วงนี้กินข้าวลางเทื่อก็กินสองคาบ ลางเทื่อก็กินมื้อละคาบ เพราะว่าสาเหตุคือลางมื้อก็มันปวดกรามแฮงบ่ไหวก็กินยาแก้อักเสบ กินยาแก้อักเสบมันก็ต้องมีของฮองท้องเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยจะเคลียร์ครัวก่อน แล้วก็จั่งสิได้กินข้าวเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วจ้า รักนะ จุ๊บๆ